บัดนี้เป็นครั้ที่87ต,ตรงกับวันที่5กุมภาพันธ์2569เข้าไานานม่ทราบนะบางทีภาพขอถึงี่วาจาสยามุทธมูลถวายเป็นพุธทพธบูชาธมบูชาสกบูชาได้เป็นอาจารย์บูชาได้ออคมาคำพิเดราเจ้าหลวงปูส่สมเดชโดนหลวงพ่บเดรหลวงพ่ศรีราตรามหลวงครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของจินามณีขอเทพเรียวทั้งหลายโปรดจงมานันโมธานาสาธุในมูลในการสวดสาธะของขอรค์เจ้านี้ขอว่าคุณพระท้ารับฟังวาจารย์และเทพเรราทั้งหลาย กดจงวันให้จิตใจของเขาไม่ไดเป็นสมาธิการเก้ศาสตร์่วยสุราแล้วอย่างบปต่อไปบทสวดจุมนทิปราสมุตะสุราเดชตระกัจฉันดุจวตาขตตาสัตว์ธมุนีราชสัสนโุลุกขสังขเคยงามิตรุเปกิริยจะได้เข็ดได้เขมิมานิทิเปติคามิตรุกัดแกนี้แกเอาทุ่มใ้เข็ดเตวุมาจาริญตัวเทวาจาระทารุวิสเมยจะกังต่ปัญหาที่ตั้งต่สันติเยี่ยงมุนิวรัชนังสาธุ์มีสมตโต ธรรมสาวนการโยธรมตาธรรมสาวนักการโดยธรรตาธรรมสาวนการโดยธรรตาสมุดโทรศัพทโทรตัวรัตัสมาสมุทรสัมุทรสัพทตัวรับตัสมาสมุทรสัพท์ทรสัพท์ตัวรับตัสมาชิสมุทรสัพประสบสัตจ์เกิดได้ข้าตนั้นที่มีสาระน้งินอย่งพุทโธมีสาระน้ำวังเอเตนัสสัตวเทวชน์นสุติมีหุ่นตุสปะทานั้นที่มีสาระน้งินอย่างธรรมโมมีสาระน้ำวังเอเตนัสสัตวเทวชน์นั้นสุนติมีหุนตุสปะทานั้นที่มีสาระน้ำเงิ สงังคมีังสนับสนังวันอเตนะสัตว์ัชนธรรสันติเมหุ่นตสัปดามืส่วมหาการในโควิดเทีคาถามากกัมในโกนาโตอัตจะะสัพปานินางปูเลต้เป็สัปปะปโตสปพนุตามังเอเตนะสัตว์วัฒนะมังตุสัพพุปตะวามากกับในโกนาโตหิตใจสัพปานิ่งน้องปูเลต้าว่าเป็นสัปปะปโตสัูนุตามังเอเตนะสัตว์วัฒนะมังตุสัพพุปตะวา หากันวยกอนหทุกยุคกายสัพพะปานีนังปูเรตวะบริสปัพปโตสัพพวิตมังเอเตนะสัตว์ชนะมมาตุสัพพุปถทานบุตสาวมาสมัยสุดเอวามีสตางยิกังสมัยยังพระวาสักเกศวิวรติกบิโรตสมิงมหาวเนมัณฑาริภุสังเขนะสิทิมจําไม่เตหิสภิกุสเตหิสภีเหว่าอรหันเตหิทัสสังหิตาโรกตาตุหิเทวตาเยเบริสเดียปฏิตาหุนเตหิว่กันดานั้นเสนเบกุสังกัญจาตะโคตรดุนันสุทาวาสกายิกานัง

ມົນເທະອະພັນທະນະສະຫະພິກຸນສັງຄັນຈາເດດຸນຳວະຍັງປີເດດນະພະຄະມາເຕນອຸປະສັງຄະມະຍະມາອຸປະສັງຄະ Kita wai kementang kata suwe, e kementang kita ko eka patawata, patawato sanike yemaka tanga pasasi, ah sema yau wada sebi kewa kata manye mam, jama yang yang tak kita yeba, abra si desa ngapit, wada ko bara bati wata abra abdo sanike yemaka pasasi, likao samada hangsun suwe jitang kata mengushe kamakang suwessara tiwa neta neyeha inti yani dakang puti ตะโคปราวาเทวตาพระคุณตัวสันติเกอิมฆาตังภาษาศิเชตวาคีรังเชตาวาติขังยินทักีรังโอจอมมีชาเตยธรติสุทาวิมาราชภพุทธาสุสุนักาติตะโคปราวาเทวตาพระคุณตัวสันติเกอิมฆาตังภาษาศิยเกติพุตังครังกตาเสนเตยมิสันเตมบาบายะภูมิงปหายามาณุสังเตหังเทวะกัลยังปุริปุริสันติเตตะโคปะควาปิขุมันเตศีเยเปนะนภิกเวทัสสุโยกธาตุสุเทวตาสันิปติตางโหติเตตากตานัง ทศนายมเป็นควสำคัญจะเยปิเตปิกเวย์สูงอติตามัฏานังอัลันโตสมาสมุทฐาเตสัมปีพระขมันตาลังเตเอตบประมาเยวะเทวตาสนิปติตาเห็สุสัยยถาปีไม่ห่างเอตตินติเยปิเตปิกเวเพืสันติอนาคตมัฏฐานังอัลันโตสมาสมุทฐาเตสัมปีพระขมันตาลังเอตบประมาเยวะเทวตาสนิปติตาเมสันติสยาาปีไม่ห่างเอตตดนติอิอจิกิสมี พิกเวเทวาคจารังนามานิกิติสามีพิกเวเทวาคจารังนามานิเทสิษฐสามีพิกเวเทวาคาราังนามานิตังสนทราสทุกังมำลังศิครุธาภิสัมมีติอังเวเป็นตัวเตโหเตพิโหพระกัมมตุปัตสูงพระกายอิะทัถวจักสิโลหุนั้นกสามิยะรออมาพระสตาัยสตายกิเลสเรนเวทีปาเพื่อสมาธิตาโมตุสิหาสัมมิมาโลมัสหาสามิสัมพุโร

ส e e ัสสาสาเหวตายกันนะตะวันนี้นะที่มันตัวสิทธิ์มันตัวนะตัวยะสุขิโนรามนาติกาวันทีมิติงวันั้สาตากิราติสาสายะคะตวันที่มันติมันตัะยะสมาิกนมิติงวันัอิเตสสาสายะคาะตวันอิิมันติมันตัะยะสมาิกนมิติงวันั เพื่สามิตาปุญจสัตตาเิยขนะนะตรรมยนโนติมตุชิติมตโตนะมุตุยะสิณโอมระมะณานิพกาโมภิคุณังสิมิติงุนังภิญโญนะสตาสังจังเจขานังพุทิรุปสัติกุมภิโรราคายโฉสุภาคาสิมิติงุนังพุรธิเงิจ่าไดสังราชาตโทปถามวรลโสภาสาสติตันธบานังธิปติมหาราชยัสิโสปุนตาปิตาสปาวุตนะมณามะปราจิมตุชิติมตโตนะมุตุยะสิณโอมระมะณานิพกาโมภิคุณังสิมิติงุนัง ท <mel od ic 00> ่า <hel> กินันจาริสังราชกุลตปะกูลภาสาสติขันธมนังอธิปติมหาได้ใช้เจ้าีสิโสภุณฑาริยตัสสะพัโวธทัศนาภาภาอิทิมโตสชติมันโตนั่งมติแคสศรีนงมัทนาพิกกรรมพิคุณาสิมิติงวังประชินนันต์แตสังราชาุลตระกูภาสาสตินะการนังอธิปติมหาได้ใช้เจ้าีสิโสภุณฑาริยตัสสะพัโวธทัศนาภาภาอิทิมโตสชติมันโตนั่งมติแคสศรีนงมัทนาพิกกรรมพิคุณาสิมิติงวังอุะชันจ์แตสังราชกุลตปะกูลภาสาสติ ยกตารงที่ปฏิมหาราชอาณจัสิุโัตบิตสภาวันธนามาพราที่มันโตชิิมันโตนันตัยสินมันมนาพิกามพิกุสิตีมังเอร์เรียนมาที่สตตารัตถตะกินในรดุโกชิมนาวรุนตะโกโคโรตระที่สามตตารเตมาราชาสมนตาจโรที่สามันานมาราถังสูวรรณาเปียรัตเตยเตสังวิญวินุราสอาคูจะนิาสตามายาคุเรตุพิเดนโวิภูจะกุภตสห เปนวกามสิทธิจกินิมทุนุิมทุจาปพันโทปกันโยธาที่ว่าสุตโตจะมาตริติศเสนาจากคณะบริโภคาติใสอาคคูปัญจสิโกเจวัตุ้มพระโสดรราชสัยเตจันเยจาราชานุกัตถภาราชิโมทัฒนาบิการมุพิคนาสิมิติมณังอาตาคุณาภาษาราคาเวสาราชตัดกากับวัสดระราอาคคูบายาคาสยาิพิยาวุนาตาตารลบธาจะอาคุณาขันยสสิโนเอราวัณมหานาโคสดรพระค้สิมิติมณัง เยนค่าราเชสสารันติที่ปาฏิชาปชิวิรุจักคูเวหายสาเตวชมตถันตาเิราสุปนัยทิเตสังนามังอเป็นันตราคาราสมาสีสุปน่าตัวเข็มมังคาสีพุทโธสันหายูวาจายันตานะคะสุปน่าสันนรตมังกอุสุปตังชิตาวชิรานตินะสมุทังอสุราสิตาปัตตวรวาสเวสสิทธิที่มตุยะสสินุการะกัญจมาพิสังกัสรามาเวชสาเวปจิติตุติตาปะหาราโทนุมุจิสหะ สัตันดาิปุตานาสซิวิโรจะมามัการเสนอห้ทวารริเสนากราูุปัะนมูปกานุสมุยธานิพัตันเตปิคุณสมิติงวนังอาภูจะทวาปพัวิจัตณ์ช่วยชยทุกข์ค้ามงุวัฒนารุณาธิมาสุโมเจเจสสมาสมห่เมตตากรุณาไกกา อากุเทวราชสิโนทัาเสตเถธาสาระกัจเจศเวรานาตวานิโนที่มตุสิตธิมตุวณุตุเจศสสิโนมรณะวิกามุปิคุณัสิมิติมุนังเวทูจาริวาสราหิตาสมาจาริมุจจาจานะสุบริสาทเทวาจนามะคูริกิตาเนศเรสุบริสาทเทวาสุธีมะคุบริกิตาตณกตานิปริกิตตาวะคุมณภาระขัาสุนวะสาวเสตัวสกุภะคาปุรินาตัวเสตเทธาลาธากัยาสศเวนานาตวานิโนที่มตุสิตธิมตุวณุตุเจศสสิโนมรณะวิกามุปิคุณัสิมิติมุนัง อถาพุทธภาษาเทวสารมาคิสสคาริวาริสกาจโรจาจะอภิภายิโนวรณาสาธมมาจาติฏฏาจะอนสกสุยจิราคโกสนสิทสติทสาายสเปนนธินโนทิมุตโนนยสสินวราาิกามุิคุสนังสมนสมนามสสตมาตาุสิกานุุสิกาอารยเทวายเโรหิวาสิโนปรคามปรคาโกเทวาสโน ท่าเศรษฐาสัทธากายาสเปรนนะทวานิโนที่มตุสุติมโตนุตุยาสิโนมมราภิกรรมพิันสิมิติงวันังสุขาะรงเวละอาินาอาคุวนสาสาอุทาตะขยหาภูเขาอคุเทวาพิจักนาสมาตตาหาละกจามิสกาเจเจเสจนูจะยังอาคาปจิโยโรที่สาิสตตถ้าเศรษฐาสัทธายาสเนะทวานิโนที่มติมโตนุตยาสิโนมมราภิกรรมพิฆันสิมิติงวนังเมียาตสิบาลมาตันทัปปายชะสิโนสัมพิตวารามิสิธาชุติมนาจัสวา ยมราโนติโนอะกุวาทะกุมิตาทะเสเตระสะลกะยะสะเปนะอนัตตะวะทิโนติโมตุสุติโมตุอะโนสุติโนมราิกามุินสมนสัเเตเทวิกยสเปนนตะวนโนนามวนัเยันเยิาสตชาติมโอตินานาสวทเงนาังจันทังวาิตังติตังสุมาระมุโตจปไตติมโตาสนมติโสจสปะคสิมน

เมเมมโเตเตจสารัตันตยธรรมิกาเตสัพพิทธิวสิเทวานาราภะเมสุราสิทธิะมาจะอินทาจะจเตโรคีรกลาสุธรรมุงคาจะสมมาเสยปสิธิวันตุเดใชยเสยทอรณีทรณีอุตตติยุตตินาตีนาทีเชยเชียเรตตนียสนได้เสเสนาดสุรนักซี เซียเซียคำพีนัสบินาคิตนาคีปิสัุตการีเียเซียมิตโรคีเียเีสกีสุธาธาโมกชาเซียเซียนสอาตาเซียเซียจัมารินาันโเซียเซียกัตุตนตรงกัสรโชงเซียพติาเซียเียดมกะยาตาสิตาสิตาเนาลีปุนสิตินอรดีเซียเียสาสกาจีวีเซียเซนยทธรณีตทาเียเซียเทอรณีสันตินา เชียชัยรสมเียกติเียูรเียเสียเสียพเต้าเชียชพระมธนาราเสียราชเทวาเชียราบรวงสัพพังเสียชวารานตาปฏิกบทศบง श्री याचामहेश्वर हरो देवता श्री याचाप्रमस्तको श्री याचानगुण नगुण देवको चन्द्रिमा रवि इंद्र तमिलनाथ योजकुविरोधन जो जिज्ञासिवाय यो जबुचिनो कुमार लोट तारा तको तारा सामान्य वाली सिद्धापसात यो इचिनो सामग्रास श्री याचा काम श्री रामुनुदेश्य तमुच शंखो जस्ताबरो श्री कागेतेनाशेदेश्य เชโยปีพุทัตย์สิลิมาโตยังรัตปาบิมาโตพระเองโสยาโพิมันเตมทิตาเยตาาพมนามีสโนชโยปุตัต์สิมาโตยังรัตปาบิมาโตพระเองโสยามโพิมันเตมิตาเชียตตาาอินขนะมีสโนชโย

ใช่ทัศนาภพสุภะมัคขณาไม่ใสุนโฉนต์โตเปี่ยมมูเรศกยานันนติวัตโนเอวังต่วังไม่ชื่อหองหีเจนสุสิยามังคเรปราชิตตะพารลเกสีเสมุตตวิโมขเรอปิเศกเคสวะพุทธานังกาบะโตปมุตติสุนคตังสมัคารังสุปปตังสุนิตังสุโรสมุนหโตจาสุยิตังปมะจาริสุพราคินังายากรรมังวจกรรมพระทักินัง

มุสโสะมมุสตังเอวังมุสตังเอตังสมยังปะกบาสสมะติังมิห่รนจิเชตเีกันตัสสารมตต่โคปะกบาพิขัวมันเตสิพิฆวติพะตันเตติเตพิขัวปะกาโตมจตสุวสะกาท้าทานจัอุปัฏฐาาลพิเวตากตานังอัฏฐาาตากตานังิตาวาสตุธรรมะติตาธรรมเนียมตาจัเปสังกรณีตาติตังต้ากต

ุส่วนพัทเทกะรัตตะขาถา,ายติตังนานะเวนานักปฏิกัรเยนกะตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่รอดไปล้ได้หลายหลเรื่องเมปผึงถึงที่ที่ยังมาไม่ถึงญา,า,า,าติตังมีนตับอนันจะนะคตังเป็นสิ่งเป็นอิกไปแล้วเสร็จปหนึ่งเราก็งไม่มาประจุบันจาโรโยตปาตถาวิปัสสจสองิดสัดสังบับงตังวิตามหเยมวินามันเกิดขึ้นเฉพาะวันน้นนี้แต่มันอยากจะมง้มันเงนแกขอบคุณพระคุการช่นไว้อาชีวะทีจมาตำปช้มาเมอสุเม ความเียนเกิจต้องทำวันี้คจะดูคำตาบแม่พวกนี้นายยิโนสังรันเตน้ำอาเซนยนน้ำพุชนาำว่าการเปลี่ยนงต่อบรราสมีชีตน้ำมากแค่ไหนสำหรับเราเอวังมิหารีมาตาติงหรัตนทิตตัางทางเวกพเทกรัตนติสันตติคติมุนีมุนีผู้สมบูรณ์ังกล่าวเรียบความคิดนันไม่เกิดขันราตมัคือนอยู่ในแผทีก็มชมบทสวธรรมะสองเวกับเจณะสเปซังรานิรัสสารเกการจและรูปธรรมนามรเมื่อวันเส้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปแล สเปยียสังขารทุกประสงหารที่ร่างกายจิตใจและรูปยพฤติธรรมนำประธรรมทั้งหมดนั้น,น,นสิ้นมันเป็นที่ง้อนเกิดขึ้นได้แก่จิตใจสเปยียธรรมานิจตาสิ้นทั้งหลายทั้งปวงของามีจิตใจสำคัญไม่ใช่สัำคัรทั้งหมดสิ้นไม่ใช่ตันไม่ใช่ตนทุกคนถือว่าตนเราตนข,ของเราอัฐุวังชีวิตตามชีวิตเราหอมแย่งยืนทัฐุวังว่าแรงความแตกเป็นของมแย่งยืน,ยนสมัยยามนี้ต่พังเราจะได้เป็นแพร่หมดรับปริโยชนสร้ามีชีวิตตามชีวิตของเรามีความแตกที่สร็จรอด ชีวิตัางเมียต่างเชื้ของเราเป็นของไม่เที่ยงวัฒรรมเมียต่างความตัเนของไม่เที่ยงวัตถคนที้สังเวชอย่างกายโยดิลังร่างกายนี้มิได้อยู่ได้ตั้งนานนับเป็นวิญญาณดวขัแตสาสิญงาน่ถูขอทิ้งเสียที่เสียจจคนปวิงซึ่งแผ่นดินกริกระางอบางประารนม้นฟื้นได้ต่างหาวอยู่ไม่อนนีจพระสังฆรารนัการิเชียอปทวาทำมิโนความเกือบคล่องความส่วนวปทำวาราอุชินราชุทันตีขันเกศขีณาลัมตั้าไปเสด้า เสต็งหลายต้องพ่วงมันจะตายอยู่ไม่ได้สุดแต่ไม่เสรที่ตาแล้วร่างอยตายต,ตัวเองมันไม่ซ้ำมีปะโคาจากตายย่้แต่หน้าตีมีจะสรงสยององสงสัยในซองตานี้ยังม,มีแก่เรากระส่วนไม่ตายยังกินจียังกินจก็สงกำลังกั พัตเตหิพเตหกตังคุณ่างนนนตุสันตุนตเยเทวาสุิานติกตาติกาตาสตาหุนตสุตังตุตุขปุตตมาตาปิตาสุขางตุตุขปุตตสเปยติกาสุตังตุตุขปุตสเปยติกาสุขหุนตตุขปุตตสัพเพปิชสพเพหสัพเพปิตาสุขตงตุตุขปุตตสัพเพอาจารยุปชญาสุขตงตุตุขปุตตสัพเพนตาสุขตงตุตุขปุตตสัพเพเทวาสุขตงตุตุขปุตตสัพเพสมิตินางสัมิตันตโอ นโมบุที่สตวนตปิมาญาติปะกานโมบุที่สตวปฏิปฏิปฏิิมาาติปกานโมบุที่สัตตันปิมายาติปะกบาปฏิทานะคะคาถายาติวตาสนิทิบาทาสนีโทเปะเรโพธิตริงตริงตาธรรมบันน้ำพันึปุชิตาเสริญจรรหาวิหารมัณฑะเดเตราจมัชฌานมาจมิโกสสรามิกาธนอปสกาขามาจเทศานิขามาเจสราสปานัมุตตาปัจิตามดเตมทยาผู้ชายเยปิจารสัมปวา สังเสริฐไดขาตาธมบูปตะกาวิีญาณิการธรร่าังสีนาเตทะเปปิตุกัสสารนตุส world ังขจังธาตุติลังทะจังธรรมวธรมมตะราจุคราสกโหุนตุสมมขวาอตาวจังนิตาวจจะอามเหรกระตุสตัมมัวสเปปิธรรมจาริโนโวชีตปาปุณนีวะาธรมติมวเวริเตปัสนาหุตุสเปปิพุธสาสเน สมมาธารังวิชนตุวกเตเถรลงวิชนตุอุทิภารายะสตานังสุิท so ังเนตุเวธนิมตาปิตาจัราชังนิจังรักษิติปุตตังเอวังธรรมีรัราชามุปชังรักษิตุสัพพะทาเจวต่างดูชนัคาทาทุกขปตตานีทุกอาภปตตามีปัญสุกปตานีสุขังหงตุสเปวิปานิโนเอตาวตาจามีหิสัมปตังวิยะสัมปตังสภีเทวันุทันตุสัมปพสิจิติยาฐานังตาทันตุสัทธยาสีสารขันตุสัพตาภาวะนาวิราังหุนจูขันตุเตวตาคาตาน

สเบียรพุทธาพะธาบุจิกานันจะยังพระังนันเชนนะะขอบริสุษุสเีย์พุทธาพระธาบุจิกานันจะยังพระนเชนนะะขอบธรรติสุษุสเบียรพุทธาพระตธาบจิกานันจะยังพระันเชนะะขอบธริสุษุสเีย์พุทธาพระธจิกานันจะยังพระันนเชนะะขอบธริสุุสเบียพุทธาพระธจิกานันจะยังพระรันันเชนนะะขอบธรรมิสบุุสเบียพุทธาพระธาบุจิกานันจะยังพระรังนันเนนะีขับธรอมย เป็นพระาพราชประสงด่สมเด็จพระนางเสด็จพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพิทูรงสิเดชสันคา,าลัยขอ้อนีสสมมุส่วนนี้ตรงมีสักานิมคน แก่ข้าพเจ้าให้อคาดลอดภัยจบทุกสุโภเป็นตรายทั้งปวงให้มีหลังได้ได้สดเส็เป็นสมาช่นชอบทำคำว่ามีอยู่แต่ารยากจขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมารถที่ิป้ะมั่อยู่ในคำสอนของวราสมมาสมุทดรงอยู่ในความดีงามตลอดการแนะนำอีกทางกอเทพเรี้หลายผู้ดรอมสารุนเมอกุทังี้ปิดปริษานวอมสูงระบาดของคคปนสุขวัตถุคบริสัตุมปคบริสทและเถิถีทั้งฝ่ายหายและฝ่ายลาลงถึงวัตถุของทั้งปวงที่สามสิบด พูดถาาเทียบางามศักดิ์สิทธิ์อํานวยคนิสิบเอ็นสิบเอ็มคนแก่พวกพ้องนังปู่ผู้ชาทุกประการเถิน